ไตรครองหรือไตรเต็ม นำไปทำบุญถวายพระ หรือจะใช้ในพิธีบวชเป็นพระก็ได้นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมจะซื้อผ้าไตรจีวรไปใช้ในงานบวชเพื่อทำพิธีบวชเป็นพระ จะต้องเลือกเป็นไตรครองแบบนี้นะคะ ไตรครองจะต้องมีผ้าครบ 7 ชิ้น ผ้า 7 ชิ้นก็จะมี 1 จีวร 2 สบง 3 อังสะ 4 สังฆติ 5 ผ้ารัดอก 6 ผ้ารัดเอว 7 ผ้ากลาบ จะขาดผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปไม่ได้นะคะ ผ้าไตรที่นิยมใช้ในพิธีบวชเป็นพระจะมี 2 แบบนะคะ ก็คือเนื้อผ้าโทเร และเนื้อผ้ามิสลินหรือผ้ามัสลินนะคะ